นี่มึงรู้ช่องทางธรรมชาติน้องเขาเหรอ สืบเจอแล้ว จริงมั้ยมึงทำไมสืบเร็ววะ ใครนะ พี่รักสวัสดีพี่รัก เป็นยังไงบ้าง <laughs> มีคนบอกว่าพี่รัก
แว้งไปแว้งมานี่แว้งขัดกับผมนะ
แล้วเดี๋ยวสรุปวันอังคารพี่รักไปด้วยถูกไหมไปนั่งด้วยถูกไหม แล้วโทนด้วยไหม โทน
คนไม่มั่นใจ
โอเค
ไปแน่นอน
ตอนนี้นะครับคู่กรณีของ สันดานนะไม่ใช่ สันเขานะครับ คือมันเป็นคนนี่เอาไปไหนแล้วพี่รักไปไหนวะ โอเคตอนนี้คือเหมือนกับว่า คู่กรณีนี่ ต้องบอกกับว่าเขา เหมือนเป็นหมาบ้านะ มันไล่กัดไปทั่วไปหมดเลยฮะเพราะว่าเขาก็อยากดังนะ
บอกแล้วไงจะเถียงเพื่อจะเอาคำตอบหรือจะเถียงเพื่อจะเอาชนะ ถ้าจะเถียงเอาคำตอบจะอธิบายให้ฟังแน่ต้นยันจบ แต่ถ้าเถียงเอาชนะเนี่ยมึงกับกูต้องออกมาคุยนอกสตู
<laughs> เข้าใจครับ คือต้องบอกว่าบางที เราเองยังคิดอยู่ว่าเราพูดได้เหตุผลเรากลายเป็นว่า เหมือนไปคุยกับคนบ้า
คนเล่นพระเนี่ยมีสองประเภทคุยแล้วไม่รู้เรื่อง
สองประเภทที่คุยไม่รู้เรื่องโอเค
คนเล่นพระไม่เป็นแต่คนเล่นพระไม่เป็นยังพออนุโลมนะสอนได้สั่งได้บอกได้ แต่พูดแล้วไม่รู้เรื่องพูดแล้วไม่ฟังนะพูดแล้วไม่เชื่อเนี่ยไอ้เหี้ยพวกเนี้ยคุยด้วยไม่ได้
<laughs> อันนี้พี่รักไม่ได้ว่าน้องสองคนใช่ไหม
ผ่านแว็บไปเลยค่ะ
อย่างนี้เขาไม่เป็นเขาอยู่ใกล้บอยเนี่ยเขาจะรู้พระ
อ่า
แต่เขาอาจจะดูไม่เป็นแต่เขาจะรู้จักพระบอกอันนี้เรียกสมเด็จอันนี้เรียกเหรียญหลวงพ่อทวดอันนี้เรียกเหรียญหลวงพ่ออีเขาจะรู้
อ่า
อันนี้คือไม่เป็นแต่ที่ว่าแม่งไม่เป็นแล้ว
อ่า
โง่ด้วยรั้นด้วยไอ้เหี้ยพวกนี้สอนไม่ได้
ไม่ได้ว่าหนูเนาะ
ขอน้ำเย็นๆหน่อยค่ะ ขอน้ำเย็นๆเสิร์ฟหน่อยค่ะ
บอกเก๊ก็ไม่เชื่ออธิบายก็ไม่ฟังแล้วถามหนังสือมาให้ดูทำเหี้ยอะไร
อันนี้
เข้าใจยัง
เดี๋ยววันอังคารนะครับเราได้เจอพี่รักศรีเกตนะครับปรมาจารย์เหรียญนะครับผู้ รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับวงการพระและพี่รักนี่ต้องเล่นพระมาไม่ต่ำกว่า50 ปีนะ
เอางี้ผมเข้าวงการพระตั้งปี2511
2511 ก็
เอาคุณเอา 2511ลบออกจาก68เป็นกี่ปี
57 ปีนะครับ 57 ปีนะครับ
เจอราชการผม
พี่รักศรีเกตที่เขาเล่นพระมา57 ปีนะครับเราจะได้เห็นพี่รักศรีเกตบน รายการโหนกระแสด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าคู่กรณีเขาเยอะมากนะถ้าเรียบเรียงมานะครับผมว่าจากพันทิพย์งามวงวานไปถึงเดอะมอลล์เนี่ย นะแถวยาวไปอย่างนั้นเลยนะฮะเยอะมากฮะ คือไม่รู้เป็นยังไงทำไมมันเป็นคนที่ชอบทะเลาะกับทุกคนนะฮะ นะครับจากคนที่ดีๆกันนะฮะกลายเป็นคนที่เกลียดกันนะครับเกลียดเขามากนะกลายว่าทุกคนเนี่ย เกลียด ไอ้สันดานหมดเลย
อันนี้ผมดูให้เขาได้แต่ผมดูเขาไม่ได้นะ
เอาดูได้ดูเลยครับ
เนี่ยถ้าแพ้ก็ต้องให้คุณปูเข้าใจป่ะ
เข้าใจครับเอาเลยครับ
เขาเป็นแฟนคลับผม
เอาเลยครับ
เขาจะมาขายผ้าให้คุณ
อือฮึ
เอาล่ะ
เอาเลย ครับก็เรา ได้เจอกัน
ดูแล้วมันจะ
จากอุบลโอ้โหเอาแล้ว
ได้ไหมล่ะ
จำไม่ได้ครับพอดีปกติผมไม่ได้รับโทรศัพท์เองครับผมให้แอดมินรับโทรศัพท์ฮะ ที่นะครับก็แปลกนะคนไอ้สันดานเนี่ยมันเป็นคนที่ คนเกลียด ทุกคนนะที่เล่นพระแท้จะเกลียดเขามากจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่ารังเกียจนะครับ
หนูขอโทษแล้วกันค่ะ
เนี่ยไม่ใช่หนู
อ๋อ
นึกว่า หนูอยู่แถวนั้นไงไม่ใช่นะโอเค นะครับใครที่แบบ เล่นพระเป็นอ่ะจะรู้สึกรังเกียจคน แบบไอ้สันเขาเงี้ยไอ้แถอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นจริงนะครับไม่ได้ว่าผมพูดเองนะ ทุกคนเลยนะที่เล่นพระแท้เป็นอ่ะ
โหนกระแสวันไหนครับ
หัวหน้าแสวันอังคารครับ ทองขายได้นะ นี่ขายได้หลักหมื่นนะหลายหมื่นนะ ใช่ครับพระไม่เล่นกัน ไม่ได้เลยต้อง งั้นเดี๋ยวพี่เข้ามาข้างในพี่เข้ามาข้างในครับอ่ะ อันนี้กรอบขายได้พระขายไม่ได้ นี่นั่งตรงนี้พี่นั่งกับพี่ชายผมจะนู่นนั่งกับพี่ชาย เมื่อวานมีคนมาผมมาเจอเฮเกียกเมื่อเช้าพี่รัก
นะว่า
เขาบอกว่าพี่รัก บอยได้ดูคลิปพี่รักไลฟ์ไหมผมบอกผมไม่ได้ดูเลยผมหลับกินยาแล้วผมหลับไม่ได้รู้เรื่องเลย
ใส่ยับเลยใส่ละเอียดเลย
จริงป่ะแล้วเวลาผม search หา ของพี่รักนะหาไม่เจอเว้ยแม่งไปขึ้นใครไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยหาไม่เจอเว้ย ผมเลยไม่ได้ดูเลย
ผมใส่แบบหลกอะเฮียใส่แบบเปิดหน้าใส่มึงเลย คือปกติเนี่ยผมออกมาพูดเนี่ยผมพูด
เป็นกลาง
คนกลางที่ผมเล่นเหรียญผมมีมุมมองแบบนี้ว่าเพราะอะไรมันจึงมีสร้างเพราะอะไรมันจึงมองว่าแท้ แต่คุณโจมตีผมหลายดอกหลายเรื่องอ่ะผมก็เลยเปิดหน้าเลยเอาไอ้เหี้ยมึงกัดกับกูเลยเพราะบอยเขาอยู่สูงเกินกว่าจะมาทะเลาะกับมึงคนกูเนี่ยมันหมาเหมือนมึงกัดกันได้
คือ โอ้ไม่พี่รักอย่าพูดอย่างนั้น พี่ อย่าไปพูดอย่างนั้น
เขาอยู่สูงเขาลงมาเนี่ยเขาก็เสื่อมแล้ว อย่างคนอย่างมึงต้องเจอคนอย่างกูเข้าใจยัง
กลัวแล้วจ้ากลัวแล้วจ้า
แล้วมันบอกมันจะแฉบอกมึงไม่ต้องแฉหรอกเพราะที่มึงรู้มันไม่เท่าที่ครึ่งของกูทำเลย ความเหี้ยของกูเนี่ยมึงรู้ไม่เท่าครึ่งเลย มึงไม่ต้องแฉเดี๋ยวกูแจ้งให้ฟัง
พี่รักมาเองครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับเป็นไงเริ่มขึ้นแล้วนะเดี๋ยววันอังคารเดี๋ยวยาวแน่นะครับ
บอย
ให้เพื่อนๆ
ออกมาครั้งแรกเนี่ยอย่างอารมณ์มารวย มึงผิดนะมึงขอโทษสังคมสังคมพระก็จะมองมึงว่าเป็นวีรบุรุษแต่มึงแสดงพฤติกรรมถอยๆอย่างเงี้ยไอ้สัตว์มึงอะสารเลวเลย
คือเขาไอสันเขาเนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบว่าพอรู้ว่าตัวเองผิด ก็ไม่รู้ว่าตัวเองผิด ก็จะทำเป็นแบบไม่รู้แต่กลายเป็นว่ามองคนอื่นผิดก็ไล่เที่ยวด่าคนอื่น
ฟังนะมันเนี่ยมีอคติกับคุณเมื่อเกิดกรณีเคสแบบนี้
หันกล้อง ปิดกล้องมาทางพี่รักนะ
คุณเข้าใจป่ะพอเกิดเคสแบบเนี้ย
เออใช่ไลฟ์สดเลย
ถามว่าตัวมันเนี่ยเอาตรงๆถามตรงๆแม่ถ้าดูรายการอยู่เนี่ยมึงตอบเลยสัตว์มึงดูพระเป็นหรือเปล่า
โอเค
มึงเนี่ยดูพระเป็น
ยื่นไมค์ให้พี่เขา
ไอ้เหี้ยแต่มึงขึ้นมาแล้วมึงลงไม่ได้ไง มึงปีนเกลียวแล้วมึงลงไม่ได้ ถ้ามึงลงไม่ได้เหี้ย
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยว
รับมึ
ให้พี่รักเข้ามานั่งแล้วทีเนี้ย
งกับหนีมันติดขอบเลยเจ๊มาทิ้งโดดหน้าผาไปเลยเหี้ย
เอาแล้วขึ้นแล้วพี่รักใจเย็นใจเย็นใจเย็นวันอังคารเจอกันแน่ วันอังคารเจอกันแน่นะครับนี่เรียกน้ำจิ้มนะครับนี่เรียกน้ำจิ้มนะครับวันอังคารผมว่าตอนนี้นะครับจาก คู่กรณีเป็นผมกับไอ้แถนะครับตอนนี้กลายเป็นพี่รักไก่แถโทนบางแคกับแถนะครับคือตอนนี้กลายเป็นว่าคือเขาทะเลาะทุกคน คือแถเนี่ยเป็นคนที่ทะเลาะทุกคน ใครแค่แบบพูดเป็นกลางและพูดตรงๆพูดถูกต้องนะครับเขาไม่ได้เลยเขาจะมีความรู้สึกว่าแบบ ทุกคนเป็นคนที่เกลียดเขาเขาจะรู้สึกว่าเขาเกลียดทุกคนอ่ะเขาจะด่ากับทุกคนเขาจะล่อทุกคนเขาจะว่าทุกคนเนี่ยอันนี้คือสไตล์ของมันจริงๆนะไอ้แถเนี่ย โอ้โหนี่อยู่ๆทำให้พี่รักขึ้นเฉยเลย <laughs> นะครับอยู่ๆมาทำให้
เดี๋ยวขออนุญาตไปยัง เราคนของสมาคมที่อะไรก็ได้สมาคมมารับรู้
อ๋อ อ๋อโอเคไอ้โจ้ยกหน่อยยกขึ้น
ผมมีตำแหน่งหน้าที่ผมทำอะไรผมก็จะได้
นะครับก็อันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็กลายเป็นแบบ ใหญ่โตเลยนะครับก็จากวงเล็กๆคำว่าเก๊ว่าแท้เนี่ยพอสรุปว่าแท้แล้วเขาไม่ยอมรับก็เริ่มด่าคนที่ดูแท้ พอเริ่มด่าคนที่ดูแท้ไม่ได้ด่าผมคนเดียวด่า พี่รักด่าพี่อุ ด่าโทน พี่รักสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันวันอังคาร
ไม่ต้องซีเรียสใหม่ๆผมอยู่ตรงกลางตอนนี้ผมอยู่ฝั่งคุณ บอกมาเลยตอนนี้ผมอยู่ฝั่งบอย 100% ผิดหรือถูกอ่ะกูต้องหาใครมาเคลียร์ไม่เคลียร์ใครไอ้ควย
ใจเย็นใจเย็นลูกพี่
เซอร์ไม่ทันแล้วจ้า
เซ็นเซอร์ไม่ทันแล้วตอนนี้ นะครับก็ เรื่องราวดีๆในวงการพระนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ต้องเกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่นอนครับผมว่าไป รายการโหนกระแสเนี่ยผมอาจจะเป็นคนที่พูดน้อยที่สุดนะเพราะว่าผมเจ็บคอและเถียงไม่ทันแน่นอน คือผมไม่ได้อยากเถียงผมใช้ด้วยเหตุและผลนะครับแล้วก็การใช้เหตุและผลเนี่ย สำหรับ บางคนเนี่ยไม่ใช่สำหรับไอ้แถแล้วกันไม่ใช่บางคนอ่ะผมว่าเหตุและผลเนี่ย มันใช้ได้เกือบทุกคนนะเหตุและผลนะ ยกเว้นไอ้แถคนเดียวจริงๆนะครับยกเว้นไอ้แถคนเดียวที่ไม่มีเหตุและผลที่ควรจะพูดกับเขานะครับต้องไม่พูดเลยฮะ เหตุผลที่พูดกับเขาไม่ได้เพราะเขาไม่มีเหตุผลนะครับไอเราเองจะไปพูดเยอะก็พูดไม่ได้ฮะเพราะว่า จะพูดด้วยเหตุผลเยอะๆกับเขาเขาก็ไม่ฟังไงในเมื่อเขาแถไปเรื่อยแถไถถูถลอก นะครับถอกหมดแล้วฮะ แถไถถูถลอกแล้วก็ถอกหมดแล้วฮะ นะครับไอ้แถเนี่ยครับ ก็เลยกลายเป็นว่าแบบ ไม่รู้จะคุยอะไรกับมันนะครับจนกระทั่งรายการโหนกระแสไม่ติดต่อผมมาจริงๆผมเองก็ไม่ได้อยากจะไปออกเพื่อสร้างแสงให้กับไอ้แถไอ้ไถไอ้ถลอกนะครับ จริงๆแหมมันน่าจะแถไถถลอกถอกหมดแล้วนะฮะ